อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฉันชื่อเด็กหญิงฟาอีซะห์ หะยีมะแซ ป สามทับสองเลขที่เลขที่ยี่สิบสามวันนี้จะมา อะสรุจะมาสรุปหน่วยที่ห้าแรงกับเคลื่อนที่ของวัตถุแรงกับ
สรุป
กับเคลื่อนที่ของวัตถุ ผลของแรงต่อ การเคลื่อนที่ของวัตถุในแต่ละวัน ทำกิจกรรม หลายอย่าง เช่นแปรงฟันในเวลาเช้าเล่นกีฬา กับเพื่อนช่วยคุณพ่อทำงานบ้าน ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านเราคิดว่า
อืม
ต้องออกแรง หรือไม่ และเราต้องออกแรงอย่างไรบ้าง ระ
การ
การดึงหรือการ
ผลัก
ผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวันวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น
ลาก
คลากรถ หรือ
ผลัก
ผลักของเด็กๆแรงแรงท
แรงทำ
ำแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้
ทำให้
อาจจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือ เคลื่อนที่
ช้าลง
ช้า ช้าลง ยกตัวอย่างเช่นแตก
เตะ
เตะลูกฟุตบอลการดึงหรือการผลัก เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุแรงที่แรงมีผล
แรงมีผล ต่อ
ต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุแรงอาจทำ
ให้
ให้
วัต
วัตถุเกิดการเคลื่อน เคลื่อนที่ โดย เปลี่ยน
ตำแหน่ง
ตำตำแหน่ง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลง
อืม
การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อน
ที่
ที่ของวัตถุ
ที่พบ
ที่พบ ได้
ใน
ในชีวิตประจำวันกิจกรรมที่ออกแรง
วัน
พลัก
ผลัด
ผลัด
วัตถุ
วัตถุ เช่น การแข่งขันเข็นรถเข็น
เข็น เข็น
การเตะตะ
ตรา
ตะโกรตะกร้า กิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุเช่น การเล่นชักเกยอร์ การลาก
การลาก
กระ การลาก
กระเป๋า
กระเป๋าเป็นต้นวัสสลาม